เฮ้ถึงบ้านคุณย่าแล้ว
เย้
ดูที่คุณแม่ทำอะไรอยู่ ไปลูกไป หาคุณย่าแล้ว
อ้าวมากันแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะคุณย่า เย้
โอ้โห มาหาย่าหน่อย โอ้ยคิดถึงย่าไหม
คิดถึงค่ะ
คิดถึงมาอย่าหอมจริง อ้าว
สวัสดีครับคุณแม่
คุณแม่สวัสดีค่ะ
เข้าบ้านก่อนมา
หนูเอากาแฟเกตุเพชรมาฝากค่ะคุณแม่
แม่ก็ทานเกตุเพชรอยู่นะและเอากาแฟมาให้แม่ดิงนี่คืออะไรกันเนี่ยลูก
กาแฟเกตุเพชรนะครับคุณแม่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพครับมีส่วนผสมของสมุนไพรด้วยนะครับ
มีอะไรบ้างล่ะ
มีทั้งโสม
โสม
ถังเช่า
ถังเช่า
เห็ดหลินจือครับ
เห็ดหลินจือด้วยเป็นกาแฟเสริมสุขภาพทำให้แม่แข็งแรงสิมีโสมเห็ดหลินจือ ถังเช่าด้วยโอ้โหครบเลยนี่คุณย่าแข็งแรงไหมลูก
คุณย่าของหนูแข็งแรงที่สุดเลย
คุณพ่อแข็งแรงคุณแม่แข็งแรงอีกหน่อยลูกก็แข็งแรงด้วยเหมือนคุณย่านะ
กาแฟเพื่อสุขภาพที่คุณต้องลองครับ